แอท เอ็ม เค ดี หนึ่งหกแปด รับจำนองขายฝาก ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว คอนโด บ้านในโครงการ ห้องชุดเคหะ เอื้ออาทร ทำไมต้องเลือกทำขายฝากหรือจำนองกับ แอท เอ็ม เค ดี เพราะว่าเราประเมินไวเพียงแค่คุณส่งโฉนดหน้าหลังมาแบบนี้ เราก็จะทำรายการประเมินแบบนี้ให้เลยนะครับ เขียนให้ค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็ยอดเงินที่จะเหลือที่จะได้รับมีค่าอะไรบ้างเราจะแจ้งให้หมด เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีรายละเอียดต่างๆ ให้เลยก่อนที่จะทำนะว่าเอ่อทำยอดเท่านี้มีค่าใช้จ่ายอะไรเท่านี้เริ่มหักอะไรเท่าไหร่บ้างเนี่ยเราจะเขียนให้หมดเลยพร้อมกับคลิปวิดีโอแนะนำการทำขายฝากนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอลูกค้าได้เอ่อทำการพิจารณาแล้วเนี่ยเราก็แจ้งว่าอ่ะโอเคแล้วโอเคกับยอดแล้ว สมมุติว่าคนเนี้ยแจ้งยอดมาแล้วเนี่ยเราก็จะทำการลงพื้นที่นะครับ พอเราลงพื้นที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะ confirm เราก็จะแจ้งลูกค้าไปว่าอ่ะเราเราจะลงไปดูแค่หน้าบ้านนะ ถ้าลูกค้าแบบว่ามีถ่ายรูปในบ้านมาแล้วอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยพอเราไปลงพื้นที่เสร็จปุ๊บ เราก็จะ confirm กับลูกค้าเลยนะครับ แล้วเราก็ confirm ทำกันแล้วก็รับเงินสดณกรมที่ดินนะครับ เนี่ยก็จะเป็นการขายฝากหรือจำนองอะไรก็ว่าไปแล้วของเราทำถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยไม่ต้องเตรียมเงินมานะ ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราก็สามารถหักจากค่าจำนองหรือขายฝากได้เลย ของผมจะจะออกให้ก่อนแล้วค่อยมาหักกันได้ ลูกค้าไม่ต้องเตรียมเงินมาเลยนะครับเนี่ยก็เป็นการรับเงินสดณกรมที่ดินนะเนี่ย อันนี้ก็รับเงินสดณกรมที่ดินนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยของเราอ่ะก็ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ยังสามารถผ่อนลดต้นลดดอกได้นะครับ อันเนี้ยทุกครั้งที่การทำการผ่อนต้นเข้ามาเนี่ยเราก็จะส่งตารางชีตนี้ให้ แล้วก็จะแจ้งกับลูกค้าเลยว่าเอ่อยอดต้นเนี่ยเหลือเท่าไหร่เนี่ยแจ้งเลย เราจะมีกลุ่มไลน์แจ้งยอดต้นว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ แล้วก็ของเราเนี่ยเอ่อการจ่ายเงินล่าช้าเนี่ยเราก็ไม่มีค่าปรับนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สมมุติว่าเอ่อถึงวันนัดจ่ายแล้ว ลูกค้ายังไม่พร้อม ลูกค้าก็แจ้งมาเลยได้ว่าวันที่เท่าไหร่ เราก็แค่ตอบโอเคไปเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีค่าปรับอ่าหรืออย่างของลูกค้าคนนี้เราแจ้งอ่าวันที่ยี่สิบสองเดือนหนึ่งนะครับ ลูกค้าแจ้งมาเลยว่าไม่ได้เออมีปัญหาอะไรแบบนี้เราก็ เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แค่เราก็แจ้งเลยว่าไม่มีค่าปรับนะ ลูกค้าจะโอนสอง สองยอดมาเลยก็ได้ ก็ของลูกค้าเนี่ยมันยอด สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สองเดือนก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตรงเนี้ยยังไงก็แจ้งได้เลยไม่มีค่าปรับจริงๆนะครับของเรา แล้วก็ของเราเนี่ยรับย้ายทุนนะ ถ้าคุณจำนองอยู่เนี่ยก็อยากอยากเพิ่มยอดจำนองก็ทำได้ หรืออยากจะเพิ่มยอดจากจำนองเป็นขายฝากก็ทำได้นะครับ เพราะว่าของเราเนี่ยเราจำนองเนี่ยก็ให้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะครับ ส่วนขายฝากเนี่ยก็ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะ อันเนี้ยของเราเนี่ยดีอย่างนี้ว่าถ้าคุณเนี่ยจำนองกับเราอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่า สมมุติว่าราคาบ้านอ่ะมันสองล้านอะไรแบบเนี้ยคุณจำนองกับเราแค่หนึ่งแสนอ่ะแล้วก็ให้คุณจำนอง แต่ถ้าแบบว่าไม่พอใช้เงี้ยจะขึ้นเงินจากจำนองครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็ยังสามารถทำได้อีกนะครับ เพราะว่าของเราอ่ะรับเอ่อดูให้เฉพาะราคาทรัพย์เลยของเราอ่ะไม่ไม่ได้ดู statement แล้วก็ไม่ได้ดูอะไรดูแค่ราคาของตัวทรัพย์เท่านั้นนะครับ แล้วของเราอ่ะก็รับจบนะปิดโฉนดจากธนาคารด้วยนะ อันนี้ก็คือปิดจากธอสนะครับ ก็ปิดจากธอสเพื่อเพิ่มยอดทำเป็นขายฝากหรือจำนอง หรือว่าปิดจากธนาคารออมสินเราก็รับนะ ก็มันต้องรอโฉนดเราก็รับรอเหมือนกัน หรือว่าจะปิดจากไทยแคปิตอลเราก็รับเหมือนกันนะครับ รับเหมือนกันไทยแคปิตอลหรือว่าจะเป็นการเคหะเราก็รับเหมือนกันพวกห้องชุดอาคารชุดเอื้ออาทรอะไรพวกเนี้ยเรารับปิดเหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเป็นเงินเทอร์โบ เงินเทอร์โบเราก็รับนะ ก็อันเนี้ยก็คือ เอ่อลูกค้าไม่ต้องมาหาเราที่เทอร์โบก็ได้ ลูกค้าสะดวกอยู่ตรงไหนอ่ะอย่างเอ่อบางท่านเนี่ยทำงานตอนเช้าเลิกตอนเย็นอย่างเงี้ยเงินเทอร์โบมันเอ่อพวกลิสซิ่งอะไรพวกเนี้ยมันก็ปิด เราก็สามารถไปทำสัญญากับลูกค้าที่บ้านได้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็โอนเงินปิดให้กับเอ่อลิสซิ่งได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปปิดกับศรีสวัสดิ์เราก็รับปิดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีลูกค้าที่เป็นเอ่อคนที่ทำห้อง renovate อ่ะเราก็รับทำนะ แบบว่ามีห้องมา renovate อย่างเงี้ยรับซื้อห้องมาแล้วก็มาทำก็สามารถมาทำจำนองได้เราให้ยอดสูงกว่าปกตินะครับ ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยมีโปรไฟล์อย่างห้องเนี่ยเออเขาซื้อขายกันเนี่ยสามแสนห้านะ เราก็ให้เขาจำนองสองแสนเจ็ดได้เลย ตรงเนี้ยก็รับทำด้วย ไม่ว่าจะมีปัญหาเอ่อเรื่องเงินไม่พอต้องการเงินหมุนเวียน หรือว่ามีมีปัญหาอะไรเนี่ย ถ้าแบบว่าคุณมีโฉนดอะมาปรึกษาเราได้นะครับ เราก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษา ส่วนเรื่องการต่อสัญญาเนี่ยเราก็รับต่อให้นะในการขายฝากอะเราเน้นช่วยไม่เน้นยึดนะครับ อันเนี้ยเราจะมีไลน์กลุ่มคุยกันเนาะว่าเนี่ยเสร็จปุ๊บมาเราจะ พอมันใกล้ปุ๊บเราก็จะนัดเลยอ่าอย่างเงี้ยวันที่ยี่สิบหกนัดต่อนะครับ อ่าเราก็จะแจ้งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอ แล้วเราก็จะจอง อี คิว Land ให้ด้วยนะ ตรงเนี้ยของเราเนี่ยค่าต่อสัญญาฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายรายปี ตรงเนี้ย เราจัดการให้เลย อันเนี้ยก็คือเนี่ยทำขายฝากแล้วต่อครั้งที่หนึ่งแล้วต่อครั้งที่สองเรารับต่อให้หมดนะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยขยายอันนี้ขายฝากขยายครั้งที่หนึ่งขยายครั้งที่สองอะไรแบบเนี้ยนะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยของคนนี้เนี่ยขยายสาม สามทีแล้วทำขายฝากขยายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ของเราอ่ะ ก็เน้นช่วยไม่เน้นยึดนะถ่ายถอนได้ตลอดเนี่ยเป็นหลักฐานการถ่ายถอนนะ ทุกอย่างเนี่ยจะมีอยู่ในไลน์กลุ่มหมดเลย เวลาที่เราทำเนี่ยเราก็จะมีการคุยกันในไลน์กลุ่มนะ ก็นัดเรามาถ่ายถอนได้ เราก็จะมีหลักฐานอ่าการรับเงินการอะไรกันเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการไถ่ถอนนะครับ เอาไว้เอ่อเก็บไว้ให้ลูกค้านะครับ ไว้เป็นหลักฐานเนี่ยเผื่อลูกค้าต้องการดูเงี้ยหรือว่าถ้าลูกค้าไม่ว่างเงี้ย จ่ายเงินที่บ้านก็ได้นะ เราก็เอาโฉนดไปให้ที่บ้าน แล้วเราก็เซ็นสลากหลังแบบเนี้ยลูกค้าก็ไปไถ่ถอนเองได้เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งที่ทำการจำนองหรือขายฝากนะ เราอาจจะตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมาแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าสามารถติดต่อแล้วก็คุยกับเราได้ตลอดเวลานะครับไลน์กลุ่มเนี่ยก็จะมีพวกรูปห้องวันที่ทำจำนองหรือขายฝาก แล้วก็พวกสลิปโอนเงินเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มหมดเลยนะครับ ก็สามารถดูได้ต้องการดูโฉนดต้องการดูอะไรอย่างเงี้ยดูได้หมดเลยหลักฐานเรามีเก็บไว้ในไลน์กลุ่มหมดเลย ของเราก็ติดต่อได้ตลอดนะเนี่ยอันนี้เป็นไลน์ของเรานะ แอท เอ็ม เค ดี หนึ่งหกแปด นะครับเนี่ย แอท เอ็ม เค ดี หนึ่งหกแปด เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็เราก็มีเพจด้วย เพจของเราก็คือเพจ รับขายฝากคอนโดห้องเอื้ออาทรเคหะนะ แต่ว่าพวกบ้านกับทาวน์เฮาส์หรือว่าอะไรอย่างอื่นเนี่ยเราก็รับเหมือนกันนะครับ ก็จะมีอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์แอดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ งานของเราทุกอย่างเนี่ยก็ จะอัปเดตอยู่ที่หน้าเพจหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เป็นหน้าเพจแล้วก็เนี่ยรูปเราก็ลงงานทุกวันให้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเรามีตัวตนจริง อย่าลืมนะครับ ต้องการเงินสดโฉนดช่วยคุณได้ แอท เอ็ม เค ดี หนึ่งหกแปด รับจำนองขายฝากบ้านทาวน์เฮาส์ในหมู่บ้านในโครงการเนี้ยเราก็รับนะ คอนโดห้องชุดเคหะเอื้ออาทรเรารับนะ ของเราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนลดต้นลดดอกได้ อนุมัติไวให้บริการดี อย่าลืมนะครับ ถ้าใครต้องมีโฉนดต้องการเงินสดก็ทักมานะครับ ขอบคุณครับ